รองเท้าแตะ Ving รุ่น Torani Turquoise Green เป็นรองเท้าแตะที่ใส่สบายมากเพราะพื้นหนานุ่มเบาสบายให้การ support เท้าได้ดีเหมือนใส่รองเท้าผ้าใบมีสีสันสดใสดูไม่ธรรมดาเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Ving เหมาะสำหรับใส่ไปเที่ยวหรือไปซื้อของใกล้ๆ เหมาะสำหรับใส่วิ่ง Recovery Run หรือ Easy Run แต่ไม่ให้ความโปร่งลมเท่ากับการใส่คีบ เพราะมีการคลุมส้นเท้าไว้อาจเกิดการเสียดสีกับผิวเท้าได้ รองเท้า VARI-V Recovery Sandal เป็นรองเท้าแตะเพื่อสุขภาพที่มีดีไซน์รองรับอุ้งเท้าตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยฟื้นฟูเท้าหลังวิ่งหรือใส่ช่วงบาดเจ็บ ผิวสัมผัสไม่ระคายเท้าลดอาการรองช้ำน้ำหนักเบาทนทานไม่ลื่นมี heel cup เพิ่มความมั่นคงใส่สบายและดูดีกับชุดอะไรก็ได้ ราคาไม่แพง เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายและการเดิน รองเท้า Ving รุ่น Kirion Sandals Depth Ocean Blue เป็นรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนแบรนด์ไทย ที่มีสายรัดข้อเท้าแข็งแรง พื้นรองเท้า อีว่าโฟมเบาดีดเด้งสบายและยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรีย ทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็น เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันแต่อาจเกิดการเสียดสีจากการสัมผัสกับผิวเท้าได้ รองเท้ารุ่น หนึ่งร้อย เค Elite Turquoise Green เป็นรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนของแบรนด์ไทย Ving ที่มีคุณสมบัติเด้งเบานุ่มและกันลื่นเมื่อเปียกน้ำยังมีการใส่สารยับยั้งแบคทีเรีย เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคในรองเท้า ใช้ได้กับการวิ่งทุกระยะไม่ว่าจะวิ่งระยะสั้นหรือระยะไกล มีสายรัด Ankle Lockdown พร้อมตัวล็อกเพื่อให้รองเท้าไม่หลุดจากเท้า มีสีสันสดใส Turquoise Green ที่สะดุดตาและมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อย กรัม เหมาะสำหรับคนที่ชอบวิ่งแบบเป็นธรรมชาติ และช่วยให้ผู้ใช้ฟื้นฟูได้อย่างผ่อนคลาย รองเท้า Ving รุ่น Elite Machine Grey เป็นรองเท้าแตะที่ใช้เทคโนโลยี compound อี วา บวก ที พี ยู ที่มีความนุ่มเบาเด้งและยึดเกาะได้ดี เหมาะสำหรับใส่วิ่งและฟื้นฟูสุขภาพเท้า ไม่ซึมซับน้ำและไม่เก็บความชื้น ช่วยยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียมีสายรัดส้น Ankle Lockdown เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการวิ่ง มีสีเทา Machine Grey ที่ดูหรูหราและไม่ซ้ำใครข้อเสียคืออาจเกิดการเสียดสีหรือแผลได้ถ้าใส่นานหรือไม่พอดีกับขนาดเท้า และราคาค่อนข้างสูง